ช่วงสนุกจัง ฟังนิทาน
อ่าช่วงนิทานมาแล้ว อ่านิทานวันนี้ก็เสนอเรื่องซันซันเด็กบ้านเรียนนะครับเด็กๆคงจำได้เนอะซันซันนี่ก็เป็นเด็กที่เรียนหนังสืออยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็สอนเองนะครับก็จะไม่เหมือนเด็กๆที่ไปโรงเรียนแต่ตอนนี้เด็กๆที่ไปโรงเรียนก็ไม่ได้ไปเหมือนกันเนอะเรียนออนไลน์กัน ทีนี้เรื่องวันนี้มีอยู่ว่า แถวแถวบ้านซันซันนะที่อยู่แถวชานเมืองนะ พอเลยไปอีก ท้ายๆซอยนะจะมีบ้านหลังนึงเป็นบ้านไม้ บ้านหลังใหญ่เลยโอ้โห บ้านหลังนี้มีบริเวณนะแล้วก็ร่มครึ้มเลยทำไมถึงร่มครึ้มอะครับป้าพันธุ์เขากางร่มในบ้านหรือเปล่า
ก็มันมี มันมีต้นไม้ใหญ่ๆค่ะ
ใช่เนาะร่มครึ้มเลยเนี่ยเวลาซันๆนั่งรถ เก๋งหรือว่านั่งจักรยานกับคุณพ่อเนี่ย ซันๆก็จะมองเห็นทุกทีเลยบ้านนี้เนาะ ซันๆก็สงสัยเหมือนกันว่าบ้านใคร เพราะปกติแต่ก่อนเนี้ยบ้านเนี้ยนะมีคนไปไปไหนมาไหนนะ แบบมาแวะที่บ้านนี้เต็มเลยมีรถจอดมีเสียงคนคุยเดินเข้าเดินออกเลย
อุ๊ยเขามาทำอะไรกันล่ะคะ
แต่ว่า นั่นน่ะสิเนาะ แต่ว่าที่ซันๆจำได้แหละทุกครั้งที่ผ่านบ้านเนี้ยนะ มันจะมีเสียงดนตรีอ่ะ ดังน้อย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 เตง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 
อ้าว
เป็นเสียงดนตรีแต่ซันๆไม่ค่อยได้ยินน่ะในวิทยุก็ไม่ค่อยเปิดในโทรทัศน์ซันๆก็ไม่ค่อยได้ยิน เสียงเพลงพวกนี้เลยแต่ซันๆได้ยินนะลอยออกมาจากบ้านนี้ประจำเลย
อืม
เนาะ แล้วก็มีคนเดินเข้าเดินออกเพียงแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีคนน่ะเพราะว่าโควิดไงเขาไม่ให้เจอกัน
อืม
เสียงดนตรีที่ว่านี้ก็ หายหายไปเหมือนกันนะแต่บาง วันสั้นๆผ่านนะไม่ได้ยินเสียงดนตรีหลายชิ้นแต่ก็ได้ยินเสียงชิ้นเดียวบรรเลงเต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 งหรือไม่ก็เป็นเสียงอะไรดัง อีออาอาอะไรเนี่ย สันๆก็เลยอดรนทนไม่ไหว ถามพ่อ พ่อครับเสียงอะไรอะครับเสียงดนตรีพวกเพลงพวกเนี้ยสั้นๆไม่เคยได้ยินในวิทยุเลยครับ
อืมเพราะใช่ไหมเพราะใช่ไหม
อุ้ยมันเย็นๆเพราะๆอะครับ
นั่นแหละ เป็นเครื่องดนตรีไทยหลายชนิดเลยประเดี๋ยว
อืม
ถ้าพ่อว่างเนี่ยพ่อจะไปบ้านลุงเพิ่มจะไปด้วยกันไหมล่ะจ๊ะ
ไปครับไปครับอืมว่าแล้วนะครับพอรุ่งขึ้นนะคุณพ่อก็ชวนซันๆซ้อนท้ายจักรยานเลย ไปบ้านเนี่ยบ้านลุงเพิ่มเนี่ยแต่ซันๆไม่ต้องห่วงนะครับซันๆไปบ้านคนอื่นนี่ เตรียมตัวพร้อมเลยใส่หน้ากากอนามัย
อืมอย่าลืมเอาเจลไปด้วยนะลูกเอ้ย
มี มีสเปรย์มีอะไรเลยนะครับมาแล้วก็ซ้อน ท้ายจักรยานเลยซันซันถามพ่อจะไปบ้านลุงเพิ่มทำไมล่ะครับ
อืม พ่อก็อยากจะไปคุยกับลุงเพิ่มสักหน่อยนึงว่าจะไปซื้อเครื่องดนตรีไทยสักชิ้นหนึ่งอะจ้ะ
อืมโอ้โหซันซันเต้นตาโตเลย พ่อจะไปซื้อเครื่องดนตรีไทยแสดงว่าพ่อเล่นได้สิเนาะ แล้วพอซันซันไปถึงปุ๊บลุงเพิ่มกับ ป้าพิษนะครับก็มาต้อนรับเลยนะครับลุงเพิ่มว่าอ๋อมามา
โอ้
ล้างมือล้างไม้สะอาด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 เนาะ ลุงก็ใส่หน้ากากเหมือนกันมา ที่โทรมาถามใช่ไหมเนี่ย นะแล้วลุงเพิ่มก็ไปหยิบ เอา ของชิ้นหนึ่งมันเป็นท่อนไม้กลมๆและมันเจาะรูไว้เนาะ แล้ว ก็ เอามายื่นให้แล้วลุงเพิ่มก็บอกนี่ไงขลุ่ยที่สั่งไว้นี่ ฉันใช้ ไม้รวกอย่างดีเลยนะเนี่ยทำมา
อืม
รับรองเสียงใสเป่าลอยลมเลยเนาะ
โอ้โห
แล้วคุณพ่อก็รับขลุ่ยจากลุงเพิ่มแล้วก็ไปถอดหน้ากากแล้วลองเป่าไกลๆดูเนาะ ปรากฏคุณพ่อบอกโอ้โห ขลุ่ยลุงนี่เสียงเยี่ยมเลยนะขนาดใหม่ๆนะยังเพราะขนาดนี้เลยเนี่ย ถ้าผมเป่าบ่อยๆนะมันจะต้องเพราะมากเลยเนาะ ระหว่างที่ ซันซัน คุยเห็นคุณพ่อคุยอยู่นะครับกับลุงเพิ่มแล้วก็ตื่นเต้นที่เห็นพ่อเป่าขลุ่ยได้เนี่ย ซันซันก็ไปดูปรากฏว่าโอ้โห ซันซันเลยรู้ว่าบ้านลุงเพิ่มเนี่ยเป็นบ้านที่เขาบ้านที่เขาสอนดนตรีไทยเด็กๆลุงเพิ่มนี่เป็นครู
โอ้โห
สอนดนตรีไทยที่เก่งมากเลย ที่คนที่มาเยอะๆเขามาเรียนมาเล่นดนตรีไทยกัน
โอ้โห
แล้ว
พ่อครับผมอยากเรียนดนตรีไทยนะครับผมอยากเรียนนะครับ
อืม ใช่ อืมโอ้นะครับ พอดีป้าพิษเห็น ซันซันสนใจใช่ไหมก็จูงซันซันเนี่ยไปดูเครื่องดนตรีที่ตั้งไว้ในบ้านลุงเพิ่มเต็มเลย
เฮ้ย
โอ้
นี่ไงจ๊ะ
ซันซันตื่นเต้นมากเลยอืม
นี่ไงจ๊ะ เออนี่เขาเรียกว่าระนาดผืนใหญ่นะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ
อืมอืม
โอ้ยน่าน่าเล่นใช่ไหมล่ะหนูลองฝึกตีนะแล้วเลือกเอาว่าชอบอะไรบ้างนะอันนี้คือจระเข้ตัวโต มันไม่ใช่จระเข้หรอกนะแต่มันยาวๆเหมือนจระเข้น่ะเขาก็เลยเรียกจระเข้นะ
อืม <chuckles> อืม ครับอืม
อันนี้เป็นกลองอะตุ่ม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 อย่างเงี้ยกลอง
อืม
ดีไหม ก็จะมีอีกเยอะแยะเลยมีฉิ่งมีฉาบมีฆ้องวง
อืม
มีซอทางนู้นหนูเห็นไหมล่ะเอาเลยเดี๋ยวเราลองเล่นทุกอย่างเลยลูกเอ้ยแล้วก็เลือกดูชอบแบบไหน
อืม ใช่ อืม นะครับ ปรากฏว่าโอ้ซันซันตื่นเต้นมากเลยเนาะแต่ซันซันก็ยังอดถามลุงเพิ่มกับป้าพิษไม่ได้ว่า ป้าพิษครับเครื่องดนตรีไทยส่วนมากเราใช้ไม้ทำใช่ไหมครับ
โอ้
นะครับ
นี่ไงนี่ไงเห็นเห็นฉิ่งกับฉาบไหมเห็นไหมมันเป็นโลหะเห็นไหมกระชิงฉับชิงฉับเนี่ยแหละก็ใช้เป็นโลหะจ้ะ
อืม อืม อ๋อ ใช่ ครับแล้วพ่อก็ยังชี้ให้ดูนั่นซันซันซันดูสิเห็นไหมไอ้ที่กลมๆใหญ่ๆตีดังมงมงมงนั่นน่ะของน่ะ ของใหญ่ของวงน่ะ
อืม
ก็เป็นโลหะเหมือนกันนะลูกอืมเนาะ
อืม โอ้โห
นะครับโอ้ซันซันตื่นเต้นมากเลยแล้วพ่อจะลากลับ
ผมอยากได้ทุกชิ้นเลยครับผมอยากได้หมดเลยพ่อ
<chuckles> ลุงเพิ่มบอกใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆหัดทีละชิ้นเนาะแล้วลุงเพิ่มก็เดินไปหยิบ ไปหยิบ ขลุ่ยอีกเหลาหนึ่งขลุ่ยนี่เขาเรียกเป็นเหลานะเด็กๆมายื่นให้ปรากฏ
สระเอลอลิงสระอาใช่ไหมคะเราสระ
ใช่ครับ
อย่างสมมุติว่าคนหนึ่งคนใช่ไหมคะแต่ถ้าขลุ่ยก็เป็นหนึ่งเราเด็กๆค่ะ
ปรากฏ อืมใช่ครับ ครับ ปรากฏว่า ซันซันแปลกใจเพราะขลุ่ยของพ่อเป็นไม้รวก แต่ขลุ่ยของซันซันมันเป็นท่อพลาสติก สีฟ้า
อืม แล้วมันจะเป่าได้เหรอครับคุณลุง
เออ นี่ ลุงบอกลองดูลองดูขลุ่ยนี่ดีนะใช้วัสดุอะไรมาทำก็ได้นะใช้ท่อพลาสติกก็ได้ใช้ไม้ได้หลายชนิดเลยนะ
อืม
เป่าได้เหมือนกัน ซันซันยังเด็กเอาอันนี้ไปหัดเป่าก่อนดีไหม
ครับครับครับ
เนาะ นะ ปรากฏโอ้โหตอนนี้ซันซันตื่นเต้นมากเลยนะครับได้รู้เรื่องเครื่องดนตรีไทยมากมายเลยแล้วก็ได้ฟังเสียงดนตรีไทยเพราะว่า ก่อนจะกลับนั้นลุงเพิ่มไปเล่นให้ฟังตั้งหลายชิ้นนะไปตีระนาด
โอ้โห
ป้าพิษก็ไปดีดจะเข้อื
โอ้โห
มนะครับ ซันชอบมากแล้วพ่อก็เป่าขลุ่ยด้วย
โอ้โหคุณลุงคุณป้าเก่ง
นะ ปรากฏโอ้โหคืนนั้นนะครับตอนซันๆก็จะกลับบ้านมาแล้ว ปรากฏนอนดึกเลยครับให้พ่อสอนเป่าขลุ่ยให้จนดึกเลยนะครับแล้วก็ง่วงหลับตอนหลับนี่ยังกอดเอาขลุ่ยไปกอดแล้วก็หลับไปเลยครับเด็ก
<chuckles> อืม
ๆ <laughs> นะครับ
เออฝีมือดีขึ้นมากนะลูกเอ้ย
นี่แหละครับ อืมนะครับ อันนี้แหละครับในฝันนั้นซันยังฝันเลยว่าตัวเองเนี่ยได้นั่งบรรเลงเพลงอยู่กับวงดนตรีไทยเลยนะครับ
โอ้
แต่ซันๆก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะต้องซ้อมทุกวันเลยนะแล้ววันหนึ่งจะไปขอเข้าวงกับลุงเพิ่มให้ได้เลยอ่า
โห อ๋อเป็นความตั้งใจดีจังเลยนะคะ
ครับ อืม
ทำต่อไปอีกหน่อยก็จะเก่ง
เด็กๆครับ อืมเด็กๆครับ
นะครับน้องวอนครับ
ใช่ครับเหมือนน้องบอลเนี่ยที่เป่าขลุ่ยได้เนี่ยน้องบอลก็ต้องเก่งเพราะน้องบอลยังตัวเล็กเลยเดี๋ยวก็พออายุพอกับซันๆนั้นเนี่ยเริ่มหัดพร้อมๆกันแหละเดี๋ยวต้องเก่ง
อืม ใช่ใช่
เนาะ
ค่ะ
นะครับ เด็กๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามเรื่องราวของซันๆเด็กบ้านเรียนกันต่อนะว่าจะไปเจออะไรเนาะ นะครับ
ค่ะ
ช่วงสนุกจัง ฟังนิทาน